เอาเนาะข้อยสิอธิบายง่ายๆตัวอย่างตัวนี้มิกเซอร์เนาะสิรุ่นใดก็ตามมันจะเอาสัญญาณ mix ออกเนาะเอานี่จากเอานี่ มาเข้า cross นี่ตัวอย่างมาเข้าสัญญาณ cross นี่จะเบิ่งเห็นบ่ cross ตัวนี้ cross สองทางข้อยลงทุนต่อจะเบิ่งเลย cross สองทางนี่มาเข้าด้านดังมันสายตัวนี้นี่เด้จากเอามิกเซอร์นี่มาเข้า in นี่มันสิมีสัญญาณ in นี่เนาะนี่ มันจะเขียนว่า in นี่เด้ input นี่มีสองเบื้อง input ซ้ายขวานี่เห็นบ่ นี่สิมี input นี้กับนี้เอาเข้านี้เห็นบ่ นี่หัวมันสิเป็นจั่งซี้ หัวมาจาก mix นี่ มันสิเป็นจั่งซี้นี่มันซุบเข้านี้ เนาะจะมีหูซุบนี่ ซุบเข้านี้ตัวอย่างนี่ซ้ายนี่คือกันนี่สิเป็นแบบเดียวกันแล้วก็ซุบเข้านี้ นี่เด้ ซุบ ตัวนี้เขาเอิ้นสัญญาณออกจาก cross ตัวนี้นี่เขาเอิ้นสัญญาณออกจาก cross นี่ ขอใช้เจ้าแนะนำเนาะ เอา เอาเบื้องนี้นี่เอาเบื้องนี้ดินเป็นเสียงกลางตัวนี้ cross ตั้งศูนย์ไว้ตัวนี้คัดตัดร้อยสี่สิบ ตัวนี้ของเสียงเบสตัวนี้นี่ของเสียงเบสตัวนี้ของกลางปิดไว้ตัวนี้เปิดตัวนี้เป็นของของ ของของอันนั้น ของเสียงกลางเนาะใส่เบื้องนี้เป็นเสียงกลางเบื้องซ้ายเบื้องขวาจะเป็นเสียงเบส ตัวนี้ปิดไว้เขาจะดินเสียงกลางตัวนี้การตั้งไว้ประมาณนี้ cross ตัดสิร้อยสี่สิบ เบื้องนี้คือการตัดร้อยสี่สิบ ตัวนี้เสียงกลางปิดไว้มีแต่เบสเห็นบ่ เบสตั้งตัวนี้ดินเบส ตัวนี้ดินกลาง เห็นบ่ กลาง เบสตัวนี้ปิดไว้ตัวนี้ซุ่มนี่บ่ได้กดหยังซุ่มนี่กดออกเบิดแค่นี้มันนี่ นี่มาเบิ่งด้านดังมันนี่จะเข้าใจ เนาะด้านดังมันสัญญาณจากเข้าต่อมาจากมิกเซอร์แล้วเนาะนี่เนาะนี่ต่อจากมิกเซอร์มานี่มาเข้านี้ บ่ให้จะเฮ็ดสายของเจ้าจุ่มกันตัวนี้ออกมาสองอันมาเป็น เป็นสายอันหนึ่งนี่ไล่บ่บางทีเขาต่อผิดก็มี จะว่าแอมจะสิมาให้จะดินแบบนี้เอาโหมด parallel เอา ตัวนี้จะเฮ็ดเสียงกลางนี่ เบื้องนี้นี่ซีกข่อยเว้านี่เบื้องซ้ายนี่เสียงกลาง นี่ตัวว่าเสียงกลางที่ว่าตัวนี้นี่จะไปเอาหูตัวนี้เห็นบ่ นี่นี่ตัวนี้ตัวคำเน่กล่องตัวนี้ตัวนี้เนี่ย ตัวสีส้มนี่ เอาไปซุบของแอมกลางเจ้า เอาสายเดียวนี่ไปซุบของแอมกลางเลย แล้วก็มาเบื้องนี้เบื้องขวานี่ อันนี้มันจะมีวาโดนี่เห็นบ่นี่ เอาดินสายเดียวเด้อนี่เด้ แอล ดับเบิลยู นี่ นี่สีนี่เอาไปซุบของแอมเบสนี่ นี่แอมเบสตัวนี้เนี่ย ของตัวนี้แอมกลางเอาไปซุบแอมกลาง ก็คือการซุบด้านหลังเจ้า มันสิมีปุ่มด้านหลังเนี่ย เห็นบ่ มันสิมีว่า parallel กับสเตอร์เนาะ ให้จะอยู่แอมจะมาเบื้องนี้เด้อนี่เด้ออยู่ให้มามาอยู่ในเบื้องโต๊ะเขียนว่า parallel เด้อตัวนี้เด้อ นี่บ่อยู่ว่าผักนี่นี่สเตอร์นี่บ่ให้ตั้ง ตัวนี้บ่ให้ตั้งให้อยู่ตัวนี้มันมานี่อยู่มาข้างนี้หรือว่าจะสิมีสปีกไลท์ก็ตามหรือใส่กดก็ตามให้กดใส่คำตัวนี้นี่ว่า parallel นี่ เดี๋ยวจะไปซุบสายสัญญาณ A เด้อซุบสัญญาณเข้าของของอันนั้นหันของตู้จ้ะซุบเข้าช่อง A บ่ให้ซุบเข้าช่อง B ให้ซุบเข้าช่อง A หรือว่าช่อง L ซุบสัญญาณเข้าหูเดียวมันก็สิได้เด้อโลดอันนี้เขายกตัวอย่างให้เบิ่งซื่อเอาไปซุบเข้าเบื้องเดียวเบื้อง A A ก็คือสิเอาเสียงกลาง เสียงกลางไปเข้า A เนาะ A กับ B จะไปนำกันอย่าไปซุบ A เบสคือกันจะเป็นลักษณะเดียวกัน การใช้งานบ่ได้ยากลองไปตั้งเบิ่ง อี คิว จะหันตัดออกก่อนก็ได้ อี คิว บ่ฟ้าวซุบเห็นบ่ออกจากมิกเซอร์มาเข้าคอร์สนี่เบิ่งตามนี่ออกจากคอร์สเบื้องนี้ไป ไปดินเสียงกลางสีส้มนี่ไปซุบเข้าแอมป์เสียงกลางเจ้าเดี๋ยวเสียงอันนั้นเบสเอาเบื้องนี้ดินเบสนี่สีนี่ไปซุบเข้าแอมป์เบสเจ้าแอมป์ละหน่วยแต่ด้านหลังแอมป์จะต้องไปปรับโหมด parallel ลองลองไปปรับเบิ่ง